เยี่ยมครับก่อนเกมจะ
Floodlights shining down on the players as we speak.
เริ่มขึ้น เราก็มาเล่น
My name is Derek Ray.
เกม PC กันเลยนะครับ
With me in the commentary position is the Arsenal legend Lee Dixon.
ก็ บอก ไว้ก่อนนะครับ เพื่อ ความ บันเทิงครับทำเพื่อความบันเทิงนะ
And we're fully convinced this game will live up to its billing.
ครับไม่สนับสนุน ให้
It's Belgium up against Portugal.
เล่นการ พนันนะครับ ช่วงนี
I'm excited, Derek.
้
Really looking forward to this game.
นักกีฬาทั้ง สองทีม
Come on, bring it on.
ลงสู่สนามเลยครับ โปรตุเกสกับเบลเยียมครับโอ้โหยูโรรอบ 16 ทีมสุดท้าย ก็เป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะครับแพ้ตกรอบไปเลยนะครับ เอามาฟังเพลงชาติก่อนครับเพลงชาติของเบลเยียมครับ หลังจากนั้นมาเป็นเพลงชาติของโปรตุเกสครับ โอ้ยโรนัลโดเดี๋ยวก็มานะครับ
The lineup then for the hosts.
เอาละครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ
Thibaut Courtois begins in goal.
นี่ เป็นรายชื่อผู้เล่น
Toby Alderweireld plays with Jan Vertonghen at the back.
ทั้งสองทีมครับ
And it's an interesting looking attacking constellation with three forwards listed from the start.
เอาละครับเริ่มเกมแล้วครับ เป็นเบลเยียมนะ ครับเคลียร์ก่อนนะครับมาแล้วครับ เบอร์อะไรอยู่ไกลเหลือเกินมองไม่เห็นโอ้โหเลี้ยงขึ้นมา มาที่กลางสนาม
ไม่
Tielemans.
สวัสดีครับ
อะไรปล่อยฝ้ายครับ
What a pass that lacks quality.
เบอร์อะไรไม่ใช่ไม่รู้ชื่อนักเตะเลยครับ
ถูกต้องครับผมไม่รู้
วันนี้ต้องรบกวนยายสอนนะครับ เป็นผู้พากย์ให้นะครับ
ได้เลยครับวันนี้โอ้โหครับนี่ครับมาแล้วครับโอ้โหโปรตุเกสได้ลูกแล้วครับโอ้โหเบลเยียมสกัดได้แล้วก็ส่งขึ้นมาข้างหน้าไม่พ้น
Ronaldo. And dispossessed.
นะครับโปรตุเกสได้
Well, he was in the right place to intercept.
ลูกอีกครั้งหนึ่ง หันมาหน้าประตูแล้วครับเห็นมาแล้วมองโอ้โหมองไม่ผ่านนะครับเอายังได้อยู่ครับส่งไป ติดเบลเยียมอีกแล้ว
Going about his defensive business with a minimum of fuss.
น้ำลายกระจาย เลย
โอ้ใต้ต้นหมักข้าวเม่าเลยนะครับนั่งพากย์นะ
ครับ
Kevin De Bruyne, one of the complete midfield players in the modern game.
แดดร้อน มาก เลย เบลเยียมครับเบลเยียม มาแล้ว เบลเยียม ได้ลูกขึ้น
Lee, what do you expect we'll see from him in this match?
มานะครับเลี้ยงกับ ส่งหลังนี่เล่นเหมือนไทยเลย
Well, if I'm a teammate of these lads, I want to get the ball to him as
<laughs>
โอ้
often as I can
ฉันจำมาดิ
มาแล้ว
because he's a safe pair of hands. Give him the ball, normally something happens.
ปล่อยไป มาส่งมาให้อาจารย์พิเชษได้
The link-up play between the different departments of the team is second to none.
ลูกยังวนอยู่เอาแล้วครับ โปรตุเกสได้ลูกครับสกัดมา เข้าทางพอดีเลยนะครับตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นโรนัลโดเลย
Pepe. Well, not quite what he wanted to do with the pass.
มา แล้วครับเอาแล้วครับเบลเยียม ได้ลูกครับลูกนี้โอ้โหลูกเดียวหรือเปล่าโอ้โหสกัด ลูกนี้ฟาวแน่นอนโอ้โห
Failed to keep himself onside, unfortunately.
โวยวายไม่พอใจเลยครับเบอร์14ของเบลเยียมอ้าวไม่ได้ฟาวนะครับ
ล้ำหน้าครับล้ำหน้า
โอลำหน้านะครับโอ้โหโอลำหน้า
ล้ำหน้า โอ้ยโอ้ไทยถูกลาวแต่เนาะ
ทำไมมันพูดยากเหลือเกินเอาแล้วครับเบลเยียม บุกขึ้นมาอีกครับลูกนี้ส่งมาสวยมากเลยมอง
Lukaku.
ก็คู่กับคู่กับคู่
หาอยู่ครับลูกากูเลี้ยงเข้ามาเรื่องสัตว์ตั้งแต่โอ้โห
Well, it could be all for him here.
They can say a big thank you to the goalkeeper.
ผู้รักษาประตูรับ ไม่ได้ครับโอ้
That was inspirational.
ใจหายใจคว่ำเลยครับเอา แล้วครับเปิดยาวมาเลย
Well, that's as good as a goal at the other end. Brilliant save from the keeper.
ถึงครึ่งสนามนะครับเอาลูกโหลูกนี้ลูกเดียว ครับเอาแล้วครับโร
Now, what can they produce on the flank?
นัลโดได้ลูกโอ้โหมาแล้วครับ โอ้ครับแฟนบอลครับลูกนี้โดก็บังเฉียดจริงกันดิโอ้โหตะการไปลูก
Takes aim. Not out of the woods yet.
เอาเข้าไปแล้ว
Oh, and he puts away the second chance.
โปรตุเกสนำ
But the goalkeeper angry with himself here.
1-0 แล้วครับใคร ยิงครับเบอร์ 16 ครับชื่ออะไร
อ่านไม่ออกนะครับ
อ่านไม่ออก
เออ
โดเข้ามาดีใจครับแต่ว่าต้องชมโรนัลโดนะฮะ
ครับผม
Well, as we see this again, Derek, it's easy to be critical, and I'll stress I've never been a goalkeeper, but surely he's got to do better than that.
แหวกเลี้ยงเข้ามาได้ สวยมากเลยนะครับก่อนที่จะส่ง ให้ ยิงก่อนนะครับแล้วผู้ รักษาประตูสกัดออก มาครับเบอร์ 16 โขกเข้าเต็มเต็ม
His mistake leads to the goal, no
โอ้ ย
นะครับ
doubt about it.
1-0 แล้วครับช่วงนี้
ครับ อันนี้เป็นเกมก่อนเย็นคืนนี้นะครับ
เย็นคืนนี้เล่นแน่นอนนะ
แต่เราไม่สนับสนุนการเล่นพนันนะครับ
ใช่ครับไม่
เพื่อทำเพื่อความบันเทิง
ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณยายสอนมากมาเป็นผู้บรรยาย
ได้ครับได้รับค่าตัว2 ป๋องไปแล้ว
นะครับ ใต้ต้นมะขะเมานะครับ ข้างลำตกนะครับ
The opening goal of the game then.
โอ้ เอาแล้วครับมาแล้วครับ เริ่มแข่งกันต่อนะครับเอ๊ะมันร้อนๆยังไงไม่รู้มาฝั่งนี้
Thomas Vermaelen. Now Alderweireld.
ต่อครับต่อเลยนะครับยังเป็นครึ่งแรกอยู่นะครับโปรตุเกสนำอยู่
Giving it away.
1-0นะครับโปรตุเกสได้ลูกครับโปรตุเกสได้ลูกเลี้ยงเข้ามากลางเลยโอ้โหลูกนี้โล่งมาก
And he's broken free.
เลยครับหลุดเดี่ยวแล้วครับลูกนี้มาดูว่า จะยิงเข้าหรือเปล่ายิงเข้าไปเข้าไปแล้วโอ้ย
Can he find the net? And another one! Two quick goals. Will it turn out to be the two-punch knockout?
2-0 ครับโอ้โหสุดยอดครับ โดครับโดครับโอ้โหพี่โดของเรานี่เองโรนัลโดเบอร์ 7ครับนี่ยี่ห้อการขายของเขา
Well, here's the replay. It's a decent move to evade the defender, and he chooses to use power in the finish.
เลย ตอนนี้นำเป็นดาว ซันโวนะครับยิงไป 5 ประตูแล้ว นะครับ
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
สำหรับโรนัล โดเอาแล้วครับ เคลียร์กันไปก่อนแล้วนะครับตอน
Well, a second goal for them here.
นี้ 2-0 แล้วเบลเยียมได้ลูกส่งกลับหลังเหมือนไทยเลย ได้อีก มีเลยด้วยเผยเลยขออนุญาตนะครับเอาแล้วครับ
นึกออกเลย
Dendoncker.
มันเอี่ยม อ่ะ
เอาท้ายนะหมด
โอ้
Nice ball to switch the point of attack.
เอาแล้วครับตอน นี้เบลเยียมได้ลูกครับส่งมาหน้าประตูได้ขึ้นมาแล้วทางกาบขวาเลี้ยงขึ้นมายาวขึ้นมานะครับจะถึงเส้นหลังหรือเปล่าโอ้โหถึงแล้วครับพี่น้องครับโยน
Meunier.
เข้าไปลูกนี้
Good looking cross.
เบลเยียมโค้งเข้าไป
And foiled only by the crossbar.
ไม่เข้าครับ จนคานโอ้โหไม่น่าเชื่อครับโปรตุเกสได้ลูกครับเอาส่งกันมาได้ ไม่น่าเชื่อ
Well, we both jumped off our seats there, Derek.
ครับ นึกว่าเข้า
We thought it was in, but it wasn't to be.
ครับโอ้โห อยู่ทั่วครับโอ้โห
ว่าช่องนี้คือเฮ็ด
มาแล้วครับ มาแล้วลูก
As you can see, the visitors haven't had too much of the ball, but they won't mind.
นี้ โปรตุเกส โยนยาวสวยมากเลยโอ้โหตัดเข้ามากลางลูกนี้ยังก็
They're winning. And in with a real chance.
เข้าโอ้โห
Can't miss, surely. Clean through he was then,
นิดเดียวครับท่านผู้ชมครับโอ้
but he's fluffed his lines, Lee.
โห
Well, he just put his head down, Derek, and hit it.
ออกข้างประตูไปนะครับ ผมนึกว่าเข้าไปแล้ว นะครับยัง 2-0 อยู่ครับเอาครับ
He's got to do better than that.
เบลเยียมได้ลูกต่อนะครับ
Lukaku.
เลี้ยงเข้ามาตรงกลางโอ้โหเห็นเพื่อนว่างเลยครับมาเลยครับทางด้านซ้าย
Really nice ball.
ไม่น่าเชื่อครับลูกนี้หลุดเดียวหรือเปล่ายิงเข้ามายังไม่เข้า
Hazard. Oh, good defending to stop a decent Looking attack.
สกัดออกหลัง ครับโอ้ ไม่ได้อะไรเลยครับ ในเตะมุมครับเบลเยียมได้เตะมุมครับเปลี่ยนคน
Well, he's given a corner, the referee.
เปิดลูกนี้โยน
And firing it into the area.
มากลางประตู โขกสกัดออกมาได้ครับออกนอก
Relatively straightforward to mop up defensively.
ข้างสนาม เป็นลูกทุ่มของโปรตุเกสเบลเยียมนะครับ ขอโทษนะครับเอาเบลเยียมได้ลูกครับเอาแล้วครับเลี้ยงเข้ามาตรงกลางนะครับสีแดงเต็มไปหมดเลยเอาสกัดได้ครับโปรตุเกสสกัดได้
Tielemans.
มองหาโรนัลโดอยู่เอาลูกนี้ ส่งพลาดครับส่งพลาดแล้วนะฮะเอาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้โหดิเบลเยียมก็มาได้ลูกแล้วส่งมาโอ้โหโปรตุเกสสกัดได้อีกแล้วโยนเข้าไป
They've given it away. Lukaku. Untidy in possession.
ไปตบราคาจ้างเด้อ เอา
Well, the counter chance looks very real.
นักพากย์ มีไอพร้อมโอ้ย
ขออนุญาตนะครับไอออกมาเอง
เป็นตะเปลืองตัว
And Bernardo Silva has
เนาะ
โด
it.
ได้ลูกครับโรนัลโดเห็นแล้ว
ไม่ยังอะไร
Giving them a different
กินซีด
โยนมากลางครับโอ้โหลูกนี้
option by moving infield.
สกัด ได้บุดหวิด
Was a menacing attack, but tidied up.
มากนะครับ เกือบจะเข้าไปแล้ว
And the electronic board showing one additional minute.
เอาเป็น โอกาสของเบลเยียมบ้างนะ ครับหลุดไปทางด้านซ้าย
Can they trouble the opposition this time?
ลูก นี้เลี้ยงยาวมาเลยครับ ถึงหลังประตูโยนเข้ามาโค้งสกัดไว้
Deep delivery.
ได้ครับโปรตุเกส
That's all they can conjure for now.
ไปแล้วครับโอ้โหลูกนี้สวยงามหมดเวลา ครับ
The first half here comes to an end.
ครึ่งแรกครับ สรุปผลก็เป็นโปรตุเกสนำเบลเยียมอยู่2-0นะครับซึ่ง เกมนี้จะลงแข่งขัน5 ทุ่มนะครับของคืนนี้โอ้โหปอยฝ้ายเอามาเล่นก่อนเลยนะครับแล้วก็ให้ยายสอนมานั่งพากย์ที่สองเหร
ตีสองเลยเหรอ ตีสอง
อที่สองนะครับ
โอ้ยข้อมูลแน่นนะ
The two teams have switched around
คน บรรยายข้อมูล
and are ready now for the second half.
แน่นมาก
มันมีสองคู่ไง
มันมาแล้วนะ
ว้ามาแล้วเอาแล้วครับลูกนี้
บอกตั้งใส่
<coughs> เป็นคู่สองนะครับ
โอ้ยเป็นไง
ขออนุญาตกินยาแก้ไอ
Well, a touch off the defender last of all, so a corner.
เอาแล้วครับมาเอาโหกองเชียร์ครับ ยังคึกคักกัน
What about the opportunity from earlier?
เลย
Let's have another look now, shall we?
เอาเข้าเลย ครับ โอ้ไม่เข้านะครับยัง 2-0 อยู่
But he's gone short with it.
โปรตุเกสได้ลูกเตะมุมครับลูกนี้โดมองซ้ายมอง ขวาโยนเข้าไปกลางผู้รักษาประตูสกัดออกมา
Played towards the near post. It's still alive!
ยังติดเบลเยียมครับเอาแล้วครับเบลเยียมได้ลูกแล้วนะครับ มองหาแล้วจะโต้กลับได้หรือเปล่าโอ้โหสวยงามครับลูกนี้
Well, they can bring it out now. De Bruyne.
สกัดไม่โดนบอลนะครับ <laughs> ไม่โดนบอล
Now Meunier.
เบลเยียมได้ลูกครับ ไปทางด้านขวาโยนเข้ามาตรงกลางโล่งๆยิงซัดไปเลยโอ้
Wants to attack from the wide areas. How to catch it perfectly, and didn't he just?
เอาแล้วครับตามตีตื้น มา 1-2แล้วครับโอ้โหเบอร์ 7คนนี้ครับกระโดดมา ข้ามธงเลยนะครับสุดยอดเลยก็มาแสดงความดีใจกันนะครับเอาแล้วครับใครที่ เป็นแฟนของเบลเยียมตอน
Well, here's the replay. It's a lovely quick counter-attack that sets up the chance.
นี้ครับใจชื้นขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าตามมาติดๆแล้วครับ 1-2ลูกนี้สวยงามมากเลย
And the finish, I can't tell you how hard that technique is.
นะครับส่งเข้ามา ตรงกลางโอ้โหยิง
It's an absolute cracker.
เสียบมุมเลยนะครับโอ้โหผู้รักษาประตูนี่ หลังหักเลยว่างั้นนะครับโอ้โหใสด้วยครับใสก้อยลูกนี้เฉียด สวยงามมากนะครับ ปอยฝ้ายเล่นไว้ปอยฝ้ายเล่นคู่เป็นอะไรนะ
เบลเยียมสิครับ
โอ้เล่นเบลเยียมทำไมให้เขายิงทั้งสอง
โอ้ไม่รู้ครับ
อ้าวมาครับ
So there we
เมียมานั่
เขา
have it, 2-1.
งกดดันครับ
<coughs> โอ้เมียกดดันด้วย
ตอนนั้นนะครับเมียอยากดูซีรีส์เกาหลีครับ
โอ้ต้องรีบเล่น
นั่งหน้าบูดครับกดดันผมกวนส้มาธิผมหลุดครับ
โอ ก็เลยแบบว่าไม่เต็มที่เท่าไหร่
ใช่ใช่ครับ
โทษเมียนะครับเอาแล้วครับมาแล้วครับลูกนี้หลุดมาแล้วโปรตุเกส
Oh, he's through here.
เล่นกับคอมใช่ไหมโปรตุเกสเลี้ยงมาจริงๆโอ้ย แสงนำสามประตู
Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
ครับ พี่โด เสียใจ ไม่ เข้า <coughs> เกือบไปแล้วครับ
Great goalkeeping.
จะไอ
อ้าว
Well, he's denied a certain goal there.
ดูสิ ยังดูคือจัง
Great reflexes from the keeper.
ยัง ว่าท่านได้ฟื้น
Corner kick played in.
เตี๋ยท่านได้ฟื้น
อ้าวลูกนี้
อ้าว
Well, that is a
โอ้โห
ใส่
moment I'm sure he wishes he could have back.
เกือบเข้า ครับ เกือบ เข้าครับพี่น้อง
Well, he did everything right, the movement and everything.
ครับลูกนี้
He got his head on it, but it's way,
ขาดตั้งสมัยหาคน
อีกกี่
way off
เลย
นาทีครับที่อัด
target.
นะ
ไว้
นี่ละจบเกมนี้แหละ
โอ้จะจบแล้วเอาแล้วครับครึ่งหลังนะครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ
นักพากย์ยังไม่จมดูแต่
<coughs> โปรตุเกสได้ลูกอีกแล้ว
Cristiano Ronaldo.
ปล่อยไว้เล่นเบลเยียมนะครับเอาแล้วครับโปรตุเกสโอ้โห ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเห็นเพื่อนวางอยู่จะยิงเองหรือส่ง
Well, that pass could be troublesome. He just needs to remain icy cool.
เลี้ยงเข้าไป
The keeper did his job to begin with.
โอ้ยไม่ยิงไอ้สัตว์
เรื่องภาคต้นสมัย
ไม่ยิงครับไม่ยิงเอาแล้วครับ
They survived the attack.
ไอ้แอ ร์
Could be a chance to break here.
เบลเยียมได้คืนนะครับเอาปล่อยฝ้ายเป็นคนเล่นนะครับ เบลเยียมมาแล้วครับทางด้านขวาลูกากูอยู่ไหน
Playing with purpose and control.
มา เลี้ยงเข้ามาเห็นเพื่อนแล้วส่งหรือจะยิงเอง
Real chance. An important challenge, but they must remain organised.
มองเข้ามาตรง กลางวิ่งโอ้โหโดน
And the press is on.
กองหลัง ของโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสได้ลูกตรงนี้จะสวนกลับเร็วได้หรือเปล่า
Pressing really high.
อย่างที่กันอยู่เอาบอลมาเข้าทางของเบลเยียม
And they could face difficulties here.
ครับเบลเยียมเข้ามาเลี้ยงเข้ามาลูกากูไอ้ดำมาแล้วครับตรงนี้
กากูกากู
Opportunity it is.
ยิงหรือเปล่าเจ๊ง เข้าไป
Well, there it is. Real resilience for you, having been 2 goals down.
2-2 โอ้โห ไม่เลย
เนี่ย
รีบไปเอาลูกบอลเลยครับเพราะว่าจะหมดเวลาแล้วนะครับลูกากูโคตรดำได้ใจเลยพี่ดำเราโอ้ย
Well, just look at this.
มาดูภาพช้า
They all back off him, and he takes the advantage.
กันนะครับลูกากูฉายเดี่ยวเลยครับไม่ส่ง ให้ใครเลยครับนี่ครับโอ้โหแล้วเขาก็ไม่ทำให้
He goes through 1, 2, 3. In the end, it's a wonderful solo goal.
แฟนเบลเยียมได้ผิด หวังนะครับ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
ยิง เข้าไปลูกนี้ เบอร์ 9ลูกากูนี่กระโดดข้ามตีนผู้รักษาประตูด้วย ยอดนะครับยอดนะครับถ้าดีใจเขาครับใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยนะครับช่วงนี้ ครึ่งหลังแล้วด้วยนะครับมาครับเอาลูกมาเคลียร์ครับนี่มีความมั่นใจแล้วหลังจากตีเสมอได้ครับ2-2เอา ครับ
Well, as the game has restarted, we're left to reflect on 4 goals, 2-2.
ตอนนี้นาที ที่ เท่าไหร่แล้วไม่ขึ้นให้กูเลย <laughs> อ้าว
68
68แล้วครับ <coughs> เอาแล้วครับช่วงนี้โปรตุเก
เกินครึ่งแล้ว
Into the advanced position.
สทางโรนัลโด เลี้ยง เดียวเข้ามาโดโอ้โหพี่โดจะเก่งไปไหนเอา
No, not the best challenge.
จะกัดไม่ได้ครับ ผู้สาประตูส่งให้
Well, Derek, both teams have had equal amounts of the ball.
เบลเยียม ได้ลูกอยู่ครับ
Both possession stats should be the same.
ยังอยู่ใน เขตของตัวเองอยู
The defences have both been really stretched.
่ เริ่ม ส่งกันครับ นี่ครับส่งกลับหลังแบบไทยอีกแล้ว
Thomas Vermaelen.
นี่
And now Kevin De Bruyne.
ยังได้ลูกอยู่เบลเยียมสีแดงครับปีศาจแดงแห่งยุโรปนะฮะหรือว่าเบลเยียมเจอโปรตุเกสครับวันนี้
Alderweireld.
ไม่มีใครเข้ากระบวนนะคร
ไม่มีใค
ับ
De Bruyne.
รเข้าก็วนนะครับ
Romelu Lukaku now.
เลี้ยงวนไปวนมาหลงตัวเองมาแล้วครับ เบลเยียมได้ลูกครับลูกนี้มาลุ้นกันโอ้โหจะหมด
Mertens.
เวลาแล้วด้วย 77แล้ว
Well, no way through.
<coughs> ไอ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยหนออยากแก้ไอ
Danilo Pereira.
เอาละครับมาแล้วครับ
เจ็ดท้อง
ลูกนี้ ท้องขึ้นแล้วเต้นตึกๆเลยมาโอ้โหสกัดไม่
Guerrero.
อุ้ย
อยู่ครับ
Well, that is how to play advantage.
โอ้แข็ง มากเลยครับ โปรตุเกสได้ลูกมาเลี้ยงเข้ามากลางสนามโอ้โหไม่ทันครับเกือบถึง
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
กรอบอ้าวฟาวครับกรรมการเป่า ฟรีคิกของโปรตุเกสครับโอ้โหแล้วผู้รักษาประตูสั่งใหญ่เลยครับชิดซ้าย
80 แล้วครับโอเอโด
เป็นท่าหากินเขาเลยครับพี่โด
ยืนท่า
กลางขากลางไข่ออกมาโชว์หำเลย
เย็นนี้กลางแน่นอน
เอาครับ
เย็นนี้จะได้กลางไหมคืนนี้
เบอร์ 7นะครับ
ตี 2คืนนี้
คืนนี้นะครับตี 2อย่าลืม24 หลาครับเอาเปลี่ยนคนยิงครับ
โอ้ยหลอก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 
หลอกครับมีการหลอกโดยิง
Quite a bit of conviction and straight into the wall.
โดน กำแพงครับลูกยังอยู่โปรตุเกสยังได้ลูกโอ้โหลูกนี้ลูกเดียวหรือเปล่า ยิงเข้าไปเลยทีโอ้โห
Guerrero! This is why we adore this game.
3-2
Late drama, and now they're in front.
โอ้ย
Well, it looks like the game was over, but
เราไม่มี โปรแกรมตัดออกนะครับ
ครับ ไม่มีครับสดๆกัน
no, there's another chance.
ธรรมชาตินะฮะ
เลยเอี่ยมคือ
And there it is, back in the net.
เอี่ยมครับ
ครับ
Looks like the winner.
เลอคือเลอ
ตดตดตด
โอ้โห
Well, here it is again in the better angle of it.
ขออภัยนะครับขออภัย
3-2 ครับพี่น้องครับโอ้โหท่าน
He's leaning back, and that's why it goes so high.
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านลุ้นด้วย
He's a little bit lucky.
กันลูกนี้ยิงแสกหน้าเลยครับเบอร์5ชื่อ
No, he won't care.
อะไร
What a big moment in the dying embers.
อ่านไม่ออก อ่ะต่อกันเลยครับ
Will it prove decisive here?
จะหมดเวลาแล้วด้วยครับเบลเยียมจะทำยังไงดี
84
Well, just listen to the crowd.
84 แล้ว ครับโอ้โหอีก6
They want a bit more. They know there's still time to grab an equaliser.
นาทีครับเอา แล้วครับลูกนี้ส่งคืนผู้รักษาประตูครับผู้รักษา ประตูไม่
Surely they'll get another chance or two.
อยู่แล้วครับขึ้นมาเล่นเองส่งกัน แล้วมาถึง เอากลาง
And it's a case of just 5 minutes left.
แล้วครับถึงกลาง แล้วสกัดไม่อยู่ โปรตุเกสได้ลูกครับลูกนี้ส่งให้ไป เรื่อยๆครับเวลาก็จะหมดแล้วนะฮะเล่นกับเวลาด้วยโอ้โหลูกนี้เลี้ยงรอเพื่อนโรนัล
Cristiano Ronaldo.
โดได้ลูกแล้วครับช่างมาโอ้โห
It's with Guerrero. Very quick thinking there.
ฟาวเปล่าครับไม่ฟาวครับกรรมการเล่นต่อครับลูกนี้ถือว่าเป็นลูกได้เปรียบเบลเยียม ได้ลูกส่งเข้ามากลาง
Well, the electronic board showing 3 additional minutes.
ส่งเข้ามากลางโอ้โหเล่นลูกเดียวหรือเปล่าลูกนี้ มาทางด้านซ้าย
Well, still pressing for a goal here
ครับเลี้ยงเข้ามาเข้ากบ เกตโทษแล้วยิง
and making sure nothing untoward happened following the cross.
โอ้โหลูกนี้จะโยน เข้าไป โดนกองหลังของ
A corner kick, and who knows, this might represent their last chance to grab an
โปรตุเกสนะครับได้เตะมุม ครับเอาถือ ว่าเป็นเฮือกสุดท้าย
นาทีที่ 90
equaliser.
90แล้วครับต่อเวลา 3 นาที
And firing it into the area.
ลูกนี้โยนเข้าไปกลางโขกเข้ามาตรงกลางไม่เข้าครับ
Making sure nothing untoward happened.
สกัดออกมา ลูกนี้ยังไม่พ้นเขตอันตรายครับเบลเยียมยังได้ลูกโอ้หมดเวลาแล้ว
And there goes the final whistle.
ครับโอ
Not the result the fans were hoping for, Lee.
้ สรุปผลนะครับตอนนี้
Oh, Derek, play right to the end.
โปรตุเกส ครับชนะเบลเยียม 3-2 ครับได้เข้ารอบน็อกเอาท์
Just when you think the game is over,
8 ทีมสุดท้ายต่อ
that's when you should be switching the turbo concentration button on.
ฝากกำลังใจให้กับคลิปของปอยฝ้ายมาลัย
It happens so often.
พรด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน YouTube TikTok หรือว่า
Losing like that will really hurt a lot.
Facebook นะครับกดไลค์ กดติดตามครับวัน
And on the back of this, no doubt about it, Cristiano Ronaldo generating headlines.
นี้ เวลาหมดเป็นเวลาครับใหญ่สอนผู้ประกาศวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรอบ8 ทีม
Well, he played well, scored a goal.
สุดท้าย สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนอน
What a good performance from him.
หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ส่งท้ายด้วยการไฮไลท์นะครับผม
โอ้มีไฮไลท์ด้วยเอาไฮไลท์ให้ปอยฝ้ายภาคเลย
ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ
หมดเลยเหรอ
ส่งท้ายให้พี่น้องเบิ่งภาพเอาครับ ขอบคุณมากนะครับ
พี่น้อง
ส่งท้ายนะคะเด้อ
เออ
มีความสุข
เออ
การเบิ่งคลิป
And he's broken free.
บ่ให้คนเล่นการพนันเด้
ค่ะ
ให้เบิ่งเป็นเกมกีฬา
ครับผลจริงมือแรง
ยายบ่ได้เบิ่งลูกฟุตบอลเด้
And another one!
ผลนี่คือผล จริงมือแรงย่ายเบิ่งหยัง
Two quick goals! Will it turn out to be the
ยาย เชียร์เบลเยียม
เบิ่งหำบักโด
two-punch knockout?
แม่น
โอ้
บ่ได้เบิ่งบอล
ลุยกาคู
Now Meunier.
บ่ได้เบิ่งบอลได้เบิ่งแต่หำ ผู้ชาย
Loves to attack from the wide areas.
โอ้ย เอาไฮไลท์
เบิ่งให้ไล่กันจนจบแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีจ้า
Oh, a moment of pure class! Had to catch it perfectly, and didn't he just? Oh, he's through here. Ronaldo! Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves. Great goalkeeping. Well, that is a moment I'm sure he wishes he could have back.
Well, he did everything right, the movement and everything. He got his head on it, but it's way...
Opportunity it is. Well, there it is. Real resilience for you, having been 2 goals down. This is why we adore this game. Late drama, and now they're in front.
Well, it looks like...